อ้า มึงจะชัดนะครับนี่ อาจจะเบาหัวนิดๆสายจัดๆอย่างนี้เป็นเพราะกระดาษปูนมันตึงนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับเป็นจุฬาขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ สนูใบขัดครับผมร้อยเซนอ่ะคันที่สองนะครับเดี๋ยวจะเทสเสียงครับผมไปไปตรงนู้นเลยครับอ่ะไปตรงนู้นเลยปล่อยเชือกครับผม อ่ะค่อยๆดึงนะครับค่อยๆดึงครับผม
โอ้โหมันคือเป็น
อ่ะนี่นะครับผมเดี๋ยวล้อรุ่นกันครับผมว่ารู้ว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับนี่อ่ะ นี่ผม ตามหัวไล่ไปนะครับผมเล่นง่ายครับผมเล่นง่ายเล่นสนุกนะครับ อ่ะ สองห้องปล่อยไปแล้วครับผมสองห้องลายทหารเดี๋ยวเดี๋ยวทายให้เบิ้งนะครับอ่ะนี่ครับผมสองห้องลายทหารนะครับไม่รู้ว่าได้ยินเสียงสนูหรือเปล่า เล่นง่ายครับผมเล่นง่ายตามหัวไหล่ไปนะนี่แหละครับผมเนาะ ไม่ต้องเอียงไม้มากครับผม อันนี้ก็เป็นเอ่อเนี่ยผมตรงถนนตรงถนนครับผมไม่ใช่ถนนขออนุญาตนะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยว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  หมุนสนูน้ำได้หำเด้อ อ่ะ ปล่อยเชือกประมาณสักสามสิบเมตรครับผมนี่โอ้ แสบตาแป๊บนึงนะครับเพราะว่า ตรงกับดวงอาทิตย์พอดีเลยครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตหาสถานที่ก่อนนะครับ ตามหัวไหล่ปลายนาครับผม เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับ ใช่ใกล้นะ อันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเชือกก่อนนะครับ ว่ามันตรงกับดวงอาทิตย์พอดีครับผม ขออนุญาตปล่อยเชือกก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะขึ้นชั้นมากนะครับ นี่ผมการปล่อยเชือกก็ปล่อยไม่ยากครับผม ประมาณนึงครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ อ่ะนี่ครับผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวซูมให้เบิ้งครับผมโอ้ตรงดวงอาทิตย์พอดีเลย <laughs> ตามหัวไหลไปนะครับพี่น้อง ไม่ต้องเอียงมากไหมครับผม ตอนนี้ได้เข้ามาอยู่ที่ร่มแล้วนะครับ เป็นว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเซนติดสนูร้อยเซนครับผม โอ้ ขนาดมานั่งในร่มนะครับนี่ โคตรชันอะดูครับผม เดี๋ยวหาสถานที่แป๊บนึงครับผม ให้เบิ้งครับผมพี่น้องโอ้ ขนาดมานั่งในร่มไม่นะครับนี่ อ่ะผมว่า เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเชือกสักหน่อยครับผม เป็นว่าวอีสานนะครับเล่นง่ายครับผมเล่นง่ายตามหัวไหล่ไปนะ เดี๋ยวไทยให้เบิ้งสองห้องนะครับ ถือไป อันนะผมตอนนี้ได้มายุดถนนแล้วนะครับนี่ตรงหัวไร่ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ รู้สึกว่าไปตรงใดกับบ่คักครับผมเขาล่มไม่กับบ่เห็นว่าครับผมเพราะว่ามันขึ้นสั้นมากนะครับ นี่ผมประมาณนี้แหละ ให้เบิ่งกันครับผม อ่ะนี่นะครับให้ดูครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วผมกระดาษปูนก็จะใส่นิดๆนะครับ ตรงสองห้องอยู่ตรงนู้นครับผม นี่ครับผม ใช้ขาหนีบไว้นะครับม้วนเชือกก็ดึงไม่แรงครับผม เนี่ยแป๊บเดียวจะเข้าร่มไม้อีกแล้ว โอ้ ขึ้นตรงกับดวงอาทิตย์เลยครับผม เดี๋ยวซูมให้เบิ่งชัดๆนะครับนี่ อาจจะเบาหัวนิดๆสายจัดๆอย่างนี้เป็นเพราะกระดาษปูนมันตึงนะครับ กระดาษปูนมันตึงครับผม มันรีดลมนะครับ ปล่อยเชือกไม่เยอะผมสักเอ่อสี่สิบเมตรนะครับนี่ ยังไม่หมดม้วนเลยโอ้เขายอดไม้แล้วนู่นน่ะ เออ ติดแล้วบ้างนี่ ติดแล้วครับผม โอเค ออกได้แล้ว ให้ดูบรรยากาศครับผมเล่นตามหัวไร่ไปนาของจริงนะครับนี่ ของจริงครับผม ให้เบิ้งกันเลยพี่น้อง เพราะว่าบ้านผมมันไม่ได้อยู่ <laughs> ที่โล่งอะไรนะครับนี่ตามหัวไร่ไปนาก็เล่นสนุกครับผม ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แบ่งถือยืนนี่พูด นี่ครับผมเดี๋ยวให้น้องเพื่อนถือนะครับ <laughs> มาเล่นตามหัวไร่ไปนาลองสนูร้อยเซนครับผม ฟังเสียงลมก็ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับลมวันนี้ เป็นลมช่วงบ่ายๆครับผมบ่ายโมงบ่ายสองโมง พอเล่นพอลองสนูได้ครับผม ได้เบิ่งดูเสียก สันบ่นี่ครับผมเห็นเบิ้งครับผม บ่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับสันบ่สันครับผมพิจารณาเอา จับไว้ดีนะครับนะ หลุดมือในงานเขาแล้วครับผมนี่ตรงข้างหลังมีแต่ป่าไม้ครับผม นี่ครับผม ลมล่างแรงครับผมถือว่าแรงเลยแหละ ถ่ายให้เบิ้งนะครับ อยู่ประมาณนั้นแล้วผมนี่ ดวงอาทิตย์พอดีเป๊ะ <laughs> อ่ะนี่ครับผม ร้อยศิลครับผมเล่นสนุกครับผม สนุกนะครับเล่นสนุกเสียงดังดีครับผม ถ้าลมแรงหลายมันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงสนุกครับผม <laughs> ตามธรรมชาติแหละอ่ะ ถ้าลมแรงหลายนะก็ลมนิ่งพอดีครับผมอ่ะลมบนอย่างเงี้ยกำลังดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม แต่คนมักนะครับถ้ามักลมแรงปุ๊บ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 นี่โอ้ เห็นแต่โตว่าวแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้ยินเสียงหรอกสนุก <laughs> นี่ครับผม ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ อันนี้ครับผม สายนิดๆนะครับตัวนี้ มันสายเพราะกระดาษปูนนะครับกระดาษปูนมันติดตึงครับผม กระดาษปูนมันติดตึงนะครับ เล่นง่ายเล่นสนุกครับผมเดี๋ยวจะปล่อยเชือกหมดเลย เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ผมจะปล่อยเชือกหมดเลย เอามาถือกล้องครับ อันนะผมเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะปล่อยเชือกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเชือก เชือกเล็กประมาณมิลหนึ่งมันก็ ม้วนสองม้วนนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับม้วนหรือสองม้วนนี่แหละมันก็ไม่ยาวนะครับ ประมาณสองร้อยเมตรครับผม พอเล่นลมได้ครับผมถ้าจะค้างคืนนี่ต้องซื้ออีกสักม้วน แนะนำ สามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรกำลังดีครับผม จะปล่อยเชือกแบบเร็วๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ผม การปล่อยเชือกก็ประมาณนี้แหละครับผมม้วนเชือกกากบาท เด่นง่ายครับผม ถ้าหลุดมือก็งานเข้าแหละ <laughs> อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวจะปล่อยแบบเร็วๆเลยนะครับทีนี้ อ่ะหมดแล้วครับผมนี่ โอ้ นี่ครับผม ถ้าตอนนี้ก็ ผูกเชือกไว้ครับผมฟังเสียงสนูนะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนครับผม ถ้าปล่อยก็ปล่อยช่วง อ่าสักสองโมงครับผมกำลังดี กินข้าวกินปลาเสร็จก็มาปล่อยว่าวฟังเสียงสนูนะครับ ช่วงนี้ก็ปล่อยให้ว่าวมันขับเสียงสนูไปครับผม ตอนเย็นก็มาเช็คสนูอ่าว่าจะอยู่ลมบนต่อไหม เช็คสายเช็คอะไรครับผมตามวิถีคนเล่นว่าวนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม เล่นว่าวตามหัวไร่ไปนะ นี่ครับผมปล่อยเชือกยาวแล้วลมบนมันก็จะเบาหน่อยนะครับทีนี้ ประมาณสองร้อยเมตรครับผม เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับ แต่คนชอบครับผมอ่ะ อ่าเล่นตามหัวไร่ไปนะครับผม นี่ครับผมมัดเชือกไว้ใส่ตอไม้ไว้นะครับนี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าวครับผม ลมบนมันก็ เบาบ้างไม่เบาบ้างนี่สองห้องจะลงแล้วผม มันก็จะมาเป็นบางครั้งนะครับ อ่ะ ลมล่างจะลงแล้วลมล่างเอ่อผลักขึ้นก็ขึ้นครับผม อ่ะตรงนู้นเราอยู่ตรงนู้นครับผม เอาปล่อยตามหัวไร่ไปนะฟังเสียงสนูครับผมวันนี้ อ่ะให้ดูกันไปเลยนะครับ สถานที่เล่นก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่ อ่ะมีแต่ตอไม้ตอมอนครับผมอ่ะ นี่ครับผม ให้เบิ่งกันเลยนะครับ ค่อนข้างที่ย้อนแสงนิดนึงนะครับนี่ต้องขอโทษขออภัยครับผม แต่ก็พอเห็นว่าวอยู่นะครับนี่ ไม่ได้แบบว่า นี่เท่าไหร่ครับผม พอเห็นว่าวอยู่นะครับ เพราะว่าตัวมันเล็กครับผมร้อยสามสิบเซน โอ้เข้าดวงอาทิตย์ไปแล้วหายแล้ว ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับปล่อยว่าวตามหัวไร่ปลายนาครับผม ซึ่งแบบว่าหาดูได้ยากแล้วนะครับเล่นตามหัวไร่ปลายนาครับผมเป็นว่าวจุฬาอีสานกระดาษปูนครับผมติดขี้สูตรนะครับติดขี้สูตรครับผม เป็นใบลมเบาตามฉบับ เสียนว่าวสมัยก่อนชอบทำกันครับผมก็อนุรักษ์ไว้นะครับอนุรักษ์ให้คงอยู่ครับผม อันนะผมก็ประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะมาปล่อยว่าวตามหัวไร่ไปนะครับผมให้พี่ๆได้ดูนะครับวันนี้ อ่ะก็ติดถนนนี่แหละครับผมเป็นหัวไร่นะครับ หัวไร่ครับผมตรงนาผมนี่แหละ อ่ะปล่อยสองตัวครับผมวันนี้อ่ะ ให้ดูให้ชมกันครับผมบรรยากาศแบบ หาดูได้ยากครับผม <laughs> หาดูได้ยากนะครับปล่อยตามหัวไร่ไปนะ ว่าวจุฬาอีสานกระดาษปูนติดสนูขี้สูตรใบขัดนี้ครับผม อนุรักษ์ครับผมอนุรักษ์ไว้ แต่ก็จะมีสมัยใหม่ก็เป็นใบพลาสติกครับผม จากใบตาลใบลาน แต่ขนาดแต่ความยาวก็ไม่แตกต่างกันนะครับ คงไว้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะผมบ่ายโมงแล้ว ประมาณบ่ายโมงแล้วไปไปเจอกันครับผม